สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มาพบกับแก๊งของ Zoonomaly นะครับทุกคนในเขาวงกตกันนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดจากแก๊ง Zoonomaly ในเขาวงกตแห่งนี้กันเลยนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้แก๊ง Zoonomaly มีปริศนามาอีกแล้วเหรอเนี่ยนั่นก็คือ 11 บวก 9 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยน้องๆอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่า 11 บวก 9 คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะครับทุกคนช่วยไขปริศนาให้กับแก๊ง Zoonomaly ด้วยนะครับทุกคน ถ้าใครคิดว่าตอบถูกก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน เรามาดูกันนะครับว่าแก๊ง Zoonomaly นี้จะสามารถตามหาเราเจอในเขาวงกตได้หรือไม่ มาดูกันเลย let's go ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเขาวงกตกันแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดโน่นเลยโอ้โหเป้าหมายของเราอยู่โคตรไกลเลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอเอาอาวุธก่อนละกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นนี่แน่นี่แน่นี่แน่ใช้ไม้นะครับในการฟาด โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่า โอ้โหเดี๋ยวต้องไปกระตุกจากวันนี้เอ๊ะไปทางไหนนะทางออกของเราเดี๋ยวนี่แค่เริ่มต้นนะครับเนี่ยก็หาทางออกไม่เจอเลยเฮ้แล้วไอ้แก๊ง Zoonomaly นี่อยู่แถวนี้มีไหมไม่มีนะครับโอเคเราจะต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆเป้าหมายของเราโอ้โหมองไม่เห็นครับทุกคนกระโดดได้ไหมจึ๊บกระโดดก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับเอ๊ะฝั่งไหนดีมาตรงนี้ก่อนละกันนะครับชึบยังไม่มียังไม่เจอยังไม่เจอ เอ๊ยยังไม่เจอแก๊งของไอ้พวก Zoonomaly เลยอ่ะเจอเอ้ยมาแล้วเจอแล้วเอออย่ามานี่แน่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 ไม้ยาวแล้วเว้ยนี่เรียบร้อยโอ้ยเก็บได้หนึ่งครับทุกคนโอ้โหไม้ของเรายาวมากๆนะครับอาวุธของเราโคตรยาวเลยเมื่อกี้เจอแล้วหนึ่งตัวนะครับ เอ๊ะแถวนี้มีไหมแถวนี้ไม่มีจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเควิ่งตรงไปก่อนวิ่งตรงไปก่อนวิ่งตรงไปก่อนจืบอ้าวเจอแล้วโอ้ยตัวยาวนี่แน่ถึงไหมไม่ถึงนะครับมันอยู่ไกลเกิน จืบอ่ะมาเข้ามาซอยนี้ครับเฮ้ยมันอยู่ไกลนะครับไอตัวนี้มันอยู่สูงเลยนะครับมันน่าจะติดหรือเปล่าเนี่ยช่วยเอาฉันลงจากที่กำแพงแห่งนี้หน่อยได้ไหมฉันติดอยู่ จะช่วยอะไรเพื่อนตอนนี้ฉันแค่หาทางออกชืบเอ้ยนี่ไงเราเจอละ ธงชาติของเรานะครับอยู่ด้านบนโน่นเลยเอ้ยทางออกเป้าหมายของเราเส้นชัย จึ๊บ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 มีไหมแถวนี้เอ้ยเจอแล้วมันติดไอ้ตัวนี้นี่แน่ติดนี่แน่ เฮ้ยเอาฉันออกจากที่แห่งนี้หน่อยฉันอึดอัดนี่ฟาดซะเลยเอ้ยอุ้ยไอ้ปลาปิรันย่าอยู่นี่ครับทุกคนนี่นี่แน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 ่นี่นี่นี่เอาไม่โดนไม่โดนเอ๊ะมันติดครับทุกคนมันติดในกำแพงปะเนี่ยนี่แน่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 โอ้ยมันติดในกำแพงเอ้ยเอ้าโอ้โหเพียบเลยนี่ไงนี่ไงนี่ขอเก็บมันก่อนละกันนะครับนี่ไม่แน่นี่แน่นี่แน่วิ่งก่อนวิ่งก่อนนี่นี่ตีตีตีมันติดในเอ้ยช่วยด้วยโอ้ยมันมากินเราเนี่ยโอ้โหแค่จะวิ่งป่าเฉยๆเอ้ยยังอยู่ยังอยู่แต่ว่ายังอยู่เอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหแกโหดนี่แน่นี่ตีตีเอ้ยเราเนี่ยนี่นี่นี่แน่ มันยังอยู่ครับเฮ้ยรู้ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นปืนดีครับทุกคนเดี๋ยวลองปืนที่หน่อยแรงของเรา3 2 1ยิงตู มนี่ยิงตูมตูมตูมเรียบร้อยโอ้โหแทบมองไม่เห็นนะครับปืนของเราแรงเกินมันจะมองยากหน่อยนะครับ งั้นขอเปลี่ยนปืนหน่อยละกันนะครับเอาเป็นปืนไฟฟ้าเราละกันอ่ะ นี่ด้านบนด้านบนยิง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 เป็นไงเป็นไง โอ้ยมันยังไม่เป็นไรนะครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ยิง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 อ๋อช่วยฉันด้วยลูกน้องของฉันมาเก็บไอ้มนุษย์คนนี้ที ขอวิ่งออกก่อนละกันไปแล้วไม่สนแล้วจ้าเอ้ยเจอแล้วทุกคนใช่ไหมไม่ใช่มันคือเป้าหมายของเรานะครับธงชาติอยู่ตรงโน้นเลยโอเค โอเคเป้าหมายของเราชึบจึ๊บมีไหมตรงนี้ไม่มีนะครับเอ๊ะดูเหมือนว่าพื้นที่แห่งนี้มันน่าจะเล็กสำหรับไอ้พวกแก๊งสวนสัตว์นะครับทุกคนเพราะว่าตัวมันชอบติดนะครับ แต่ว่าเราเห็นธงชาติของเราแล้ว ธงชาติของเราอยู่ตรงโน้นเลยวิ่งวิ่งเอาติดทางตันทางตันทางตันชึบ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 เอาทางตันเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้ ชึบตึ๊บยังไม่เจออะไรอ่ะตึ๊บมีไหมแถวนี้ไม่มีนะครับโอเค เดินเดินเดินไปต่อเดินไปต่อแถวนี้มีไหมไม่มีนะครับจะบอกนะว่าหมดแล้วชึบชึบชึบไม่มีชึบไม่มีไม่มีอ่ะโอเคเอ๊ะเฮ้ยดูเหมือนว่าไอ้แก๊ง zoonomaly น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับโอ้โหหรือว่าเราเพิ่มมาน้อยวะเนี่ยอ่ะดูว่าเอ้ยติดโอ้ทางนี้ติดไม่ได้ไม่ได้หาทางออกก่อนชึบเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการมันทีหลังนะครับทุกคนเราสามารถมองเห็นมันด้านบนได้ค่อยวิ่งไปเก็บมันทีหลัง เย้เอาเจออีกแล้วนู่นเลยครับเมื่อกี้มันแวบอยู่ไงเจอแต่เงาเย้ แล้วก็หาทางออกเจอแล้วโอ้โหเจอแล้วครับนี่คือเส้นชัยของเราอยู่ด้านบนแหมฉันสามารถหนีพวกแกได้เฮ้ยแกจะฝ่าไปก่อนฉันติดอยู่ด้านบนนี่เฉยๆแล้วก็สามารถมาบนนี้ได้นะครับแต่ว่าโอ้โหจริงด้วยทุกคน มันเยอะอยู่นะครับแต่ว่ามันติดอ่ะมาในเวลาที่ไปเก็บมันละเฮ้อแกติดนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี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 ่ยิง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 เอ้ยไม่เป็นไรหรอเนี่ย เอาไว้ฟาดซะเลยไม่เอาไม่เอา ขอต่อยได้ไหมขอถีบได้ไหมขอถีบด้านหนึ่งที เฮ้ย นี่ขอถีบหนึ่งที ขอถีบหน้าหนึ่งทีไอ้เจ้าแมงมุมนี่ ขอเก็บทีหลังนะครับไอ้เจ้าแมวแฮ่หวัดดีไอ้เจ้าแมวเหมียวนี่แน่ ขอถีบหนึ่งที ไอ้เจ้ากระต่ายเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ก็แมวนี่หว่ามันเหมือนจิ้งจอกนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าสลาม เอาอะไรวะเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยใครเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้กระต่ายมาตีผม ไอ้นะไอ้กระต่ายแกจะตีฉันใช่ไหมฉันจะถีบแกอะไรล่ะอะไรเราในไอ้ตัวสลามต่อมาครับก็จะเป็นไอ้เจ้า นี่แน่ถีบถีบเลยอยู่ไหนอยู่ไหน ตอนนี้เราต้องไล่ล่านะครับทุกคนเอาเราจะถีบเอ้ยช่วยด้วยมันจับโอ้นี่เป็นไงโดนถีบโดนถีบเลยนะครับอ่ะแล้วเราล่ะเราอยู่ไหนเฮ้ยหาย ตอนนี้ผมค้างอยู่แล้วเนี่ยจึ๊บอ่ะโอเคโอ้เมื่อกี้เหมือนว่าติดภวังค์ของพวกมันนะครับโอเคได้เวลาถีบมันหน่อย ขอทีหนึ่งทีไอ้จิ้งจกไม่แน่ไอ้จิ้งจกขอถีบไอ้โคอาล่าขอถีบหนึ่งที อยู่ไหนแก๊งพวกแกโอ้โห มันตัวใหญ่กว่านะครับทุกคนมันเลยแบบว่าเคลื่อนที่ช้า อะไรเล่าเนี่ยหรือว่าอยากเจอต่อยขอต่อยได้ไหมขอต่อย หนึ่งทีขอต่อยหนึ่งทีขอต่อยหนึ่งทีอยู่ไหนอยู่ไหนแก๊งพวกแกโอ้โห น่าจะหมดหรือยังครับมองไม่เห็นเอานี่ไงเหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับอยู่ตรงนี้ขอต่อยขอเอ้ยเจ้าแกจะต่อยอ๋องับโอ้โหมันงับผมนี่แน่แกจะงับฉันใช่ไหมฉันต่อยแกเลยโอ้โห เป็นพื้นที่ที่แบบว่ามันไม่เหมาะกับพื้นที่แห่งนี้นะครับสำหรับไอ้แก๊ง Zoonomaly นะครับแต่ว่าเราคือผู้ชนะหาทางออกได้อะ งั้นผมจะให้มันลองต่อสู้กับแก๊งอื่นบ้างดีกว่านะครับทุกคนโอเคขอเพิ่มแก๊ง Zoonomaly ทั้งหมดหน่อยละกัน จื๊บมา นี่เดี๋ยวเราปิดก่อนเดี๋ยวมันจะวิ่งมาจากการผม ชืบโอเคมาในเวลาที่เราจะเพิ่มแก๊ง Zoonomaly นะครับให้สู้กับแก๊งอื่นๆใน นี่เลยนะครับเป็นเขาวงกตนะครับโอเคชืบนี่เอาเพิ่มมาให้หมดมีปลา มีเจ้าปลา มีเจ้ายีราฟโคลา มีจิ้งจก มีไอ้เจ้าลิงนกกระจอกเทศกระต่ายสลามเฮ้ยจืบสลามเฮ้ยเอาลงไปข้างล่างแล้ว ไอ้เจ้า แมวนะครับ <laughs> ไม่เหมือนจิ้งจอกมากๆเลยอ่ะแล้วก็มีสไปเดอร์แมนไอ้เจ้าแมงมุมนะครับนี่คือแก๊งของ Zoonomaly ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่บนฐานของ เขาวงกตนะครับอ่ะมาสู้กับแก๊งอื่นดีกว่าขอเป็นแก๊งของ poppy playtime ละกันนะครับนี่ <laughs> มาแล้วแก๊ง poppy playtime สุดสยองอ่ะจืบอ่ะเราจะให้สู้กับแก๊ง poppy playtime chapter 3นะครับอ่ะ ชืบโอ้โหแก๊งนี้โคตรเดือดเลย มาให้หมดเอามาให้หมดชืบมีอะไรบ้าง ชืบ จืบมิดดีไลท์ จืบ เอ้ย player ก็มีแล้วเนี่ยไม่เอา น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ เพิ่มมาให้หมดไอ้เจ้ากระต่ายตืบนี่อยู่ข้างล่างไปน่าจะติดแน่เลยโอ้โหเอ้ยเอาวิ่งถอยหลังเฉยเลย มาลองสู้เขาวงกตหน่อยสิว่าสามารถสู้กันได้หรือไม่ Let's go เอ้ยเอาละไม่สู้กันเอาสู้กันได้ครับสู้ได้อยู่แต่ว่าเอ้ยทำไมค้างจังวะเนี่ยอยู่ไหนได้ไหม มันได้อยู่นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่ายังไงมันวิ่งยากมากๆนะครับในนี้โอ้โหสู้กันได้อยู่แล้วสู้กันแบบไหนนะนี่เอ้ยฉันหาตัวพวกมันไม่เจอเฮ้ยคนบ้าเลยวะนี่ให้ฉันมาสู้ในเขาวงกตในพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เคลื่อนที่ได้ยากมากนี่ไงงับหนึ่งทีไปไงนี่เอ้ยโดนกินนะครับ ไอตัวแมงมุมโดนกินนะครับทุกคน เหลือใครบ้างที่ยังอยู่เหลือเพียบเลยนะครับเอ้ยไอตัวนี้วิ่งไปด้านบนได้อ๋องับนี่ <laughs> ฉันสามารถปีนขึ้นมาด้านบนได้ด้วยโอ้ยส่วนฉันวิ่งหาทางออกอยู่ตรงไหนวะเนี่ยทางออกอยู่ตรงไหนเอ่ย วิ่งหาทางออกกันอยู่นะครับทุกคนโอ้ยติดกันเพียบเลยเจอไหมเจอไหม แต่ว่าดูเหมือนว่าแก๊งของ Poppy Playtime Chapter 3 นะครับวิ่งได้ง่ายกว่าเพราะว่าตัวเล็กกว่านะครับทุกคนโอ้โหอ่ะงั้นเราจะต้องเก็บสัก ตัวแล้วแหละ ขอเก็บก่อนแล้วกันเอา ปืนยิงเลยแล้วกันนะครับอ่ะ เตรียมพร้อมเพื่อนเตรียมพร้อม3 2 1ยิงนี่แหละกลุ่มนี้เลยตูมโอ้โห มีใครรอดบ้างวะเนี่ยเก็บก่อนกลุ่มนี้ใครอยู่รัศมีแถวนี้โดนหมดนะครับโอ้โหมันสู้กันไม่ได้นะครับจริงๆแล้ว อ่ะเอาเรือหน่อยปึ๊บ ตูมไม่เจอเรือเจอปืนเรือ อยู่ไหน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 เอ่ยยังอยู่ไหมอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นตูมนี่เป็นไงปืนระเบิดโอ้โหโคตรแรงเลยบอกเลยนะเพื่อนมันอยู่ไหม ไม่น่าอยู่นะครับโอ้โหเราทำอะไรวะเนี่ยเขาวงกตน่าจะเป็นสำหรับสถานที่วิ่งอย่างเดียวนะครับไม่เหมาะกับต่อสู้นะครับทุกคน ถ้าจะต่อสู้ต้องข้างนอกตรงนี้เลย <laughs> เอาไอ้ตัวนี้ดีกว่าอะไอ้แมวผีชึบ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  ไอ้ตัวแมวผีนะครับมาสู้กับไอ้ตัวปีศาจหน้ายิ้มหน่อยอะเอาปีศาจหน้ายิ้มเป็นไง ชึบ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  ไอตัวนี้เสียงโคตรดังนะครับทุกคนโอเค3 2 1 let's go เป็นไงนี่ปาระเบิดไปก่อนเว้ยได้เปรียบโอ้ยวิ่งโคตรเร็วเลยเฮ้ยโหวิ่งโคตรเร็วนะครับไอตัวแมวนะครับ แมวหน้ายิ้มไม่แห่ปาระเบิดใส่ซะเลย ยังไงโอ้ยไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ตูมระเบิดตูมโอ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยโหดเกิน เดี๋ยวตัวโหดนะครับ ไอตัวแมวก็ถือว่าเก่งนะครับแล้วก็ไอปีศาจหน้ายิ้มนี้ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับมีพลังไฟแห่ฉันจะเอาไฟไปใส่แกฉันจะเผาแมวย่างกินนี่ทุบไปหนึ่งทีโอ้โหกระเด็นไปโน่นเลยส่วนตรงนี้ล่ะ อยู่ในเขาวงกตอยู่นะครับตรงนี้ อยู่ในเขาวงกตอยู่นะครับโอ้โห ต่อสู้กันใหญ่แล้วเพื่อนเข้าไปทำไมเอ้ยถ้าแกเข้าไปแบบนี้แล้วก็ขอเก็บหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะ3 2 1เก็บปุ้ม ไปไงไม่รอดนะครับทีนี้น่าจะไม่รอดทุกตัวเลยอ่ะ แล้วก็ข้างนอกเหลือใครบ้าง ยังเหลืออยู่นี่ไงอ๋อฉันติดฉันจะวิ่งออกจากที่แห่งนี้เอ้ยมันติดไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ก็เอ้ยยังอยู่ นี่แน่นี่ต่อยระเบิดเอ้ยฉันติดเว้ยเอ้ยช่วยด้วยเพื่อนตัวนี้ฉันติด จะไม่อยู่ตรงนี้เลยโอ้โหเอาแล้วครับทุกคนตอนนี้แมวกับปีศาจหน้ายิ้มสู้กันและผู้ชนะนั่นก็คือไอ้เจ้าแมวปีศาจนะครับเดี๋ยวนะมันจะวิ่งไปไหนวะเนี่ยอยู่ไหนเพื่อนยังอยู่อีกเหรอ ไม่เจอแล้วนะเนี่ยน่าจะไม่เจอแล้วครับทุกคนโอเคครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย